มาดูเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการขึ้นดอกเบี้ยแรงๆกันนิดหนึ่งนะครับนี่มันจะต่อเนื่องกับข่าวเมื่อสักครู่อย่าลืมนะครับกดไลค์กด follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes ของเรานะครับหรือว่ากดไลค์ subscribe กดกระดิ่งในส่วนของ YouTube ของเราด้วยนะครับ ผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐ คนแรกที่ออกมาบอกเลยครับว่าเป็นไปได้ครับในการประชุมสิ้นเดือนหน้าอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงอีกรอบต่อเนื่องซึ่งเป็นการตอกย้ำครับว่าแบงก์ชาติสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ครั้งติดต่อกันเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ จำกันได้ใช่ไหมครับว่าการตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐครั้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ยคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สองติดต่อกันเนี่ยนะครับ และประธานธนาคารกลางสหรัฐคือเจอโรมพาวเวลถึงขั้นออกมาพูดเช่นเดียวกันนะครับว่า มีโอกาสเปิดหน้าตักทุกข้อเสนอบนโต๊ะการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแรงและเร็วต่อเนื่องไหมก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทีนี้การพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะครับทำให้หลายคนเนี่ยมานั่งคิด มานั่งบอกว่าเอ๊ะรอบต่อไป ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ย แบงก์ชาติอเมริกาไม่น่าจะขึ้นเร็วนะ และไม่น่าจะขึ้นแรงด้วยซ้ำเพราะมันจะเหลืออีกเพียงแค่ประมาณ สองสาม รอบเท่านั้นซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงระดับนับตั้งแต่ช่วงมีนาคมที่ขึ้นครั้งแรกเนี่ยนะฮะมาตอนนี้เนี่ยก็ร่วมๆ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้ว หลังจากที่ไปเจอตัวเลขอะไรครับเศรษฐกิจอเมริกาถดถอยในไตรมาสที่สองรวมกันหกเดือนได้ตอนนี้เศรษฐกิจอเมริกาตามเทคนิคถดถอยเข้าไปแล้ว แต่หลังจากที่เจอตัวเลขใหม่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านไปก็คือการจ้างงานของคนอเมริกันนอกภาคการเกษตรที่สูงขึ้นมาถึง ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน คน สูงกว่าที่คาดการถึงสองเท่ากว่า อัตราการว่างงานก็ดีอีกปรากฏว่าว่างงานต่ำสุดลงไปอีกเหลือแค่ สามจุดห้า จากเดิม สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แถมค่าจ้างรายชั่วโมงก็ปรับขึ้นมาอีกนะถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมจ่ายค่าจ้างเฉลี่ยแรงงานขึ้นอีก ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้เลยกลายทำให้ หลายคนที่คิดว่ารอบต่อไปธนาคารกลางสหรัฐจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแรงคิดใหม่แล้วครับแล้วเริ่มมีความกังวลกลับขึ้นมาครับแล้วเริ่มมีความกลัวขึ้นมาถึงความไม่แน่นอนชัดเจนอีกแล้วฮะ และคนหนึ่งที่ออกมาพูดได้อย่างชัดเจนเลยนี่นะครับก็คือ ผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐสาขาหนึ่งซึ่งมีชื่อว่ามิเชลโบแมนนะครับเป็น Fed Governor หรือเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐสาขาหนึ่งเนี่ยนะฮะคือคุณมิเชลโบโบแมนแกเป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะคุณมิเชลแกบอกงี้ครับว่าเออเห็นไหม การที่แถลงจากประธานธนาคารกลางสหรัฐเมื่อครั้งสุดท้ายที่ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่ายังเปิดโอกาส ยังเปิดข้อเสนอและยังเปิดการต่อรองทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของกรรมการทุกคนว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยแรงและเร็วอีกรอบ เป็นครั้งต่อเนื่องในการประชุมเดือนกันยายนเนี่ยนะครับเธอบอกเลยครับว่าเธอเห็นด้วย ตอนนี้เนี่ยนะครับเธอพูดออกมาอย่างนี้เลยนะว่า ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะ ว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยขนาดที่ใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับควรจะอยู่บนการประชุมในรอบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน เธอพูดเรื่องนี้หลังจากตัวเลขการจ้างงานของคนอเมริกันและการว่างงานในอเมริกาเนี่ยนะครับออกมาทำสถิติใหม่ในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนี่เป็นการส่งสัญญาณจากผู้ว่าเฟดคนแรกเลยครับ หลังที่พบตัวเลขเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยและหลังพบตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่สูงถึง ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน คน น่าสนใจทีเดียวนะเพราะการพูดตอกย้ำอย่างนี้ยิ่งทำให้เอาละแสดงว่า ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนการประชุมรอบต่อไปนั้นถ้าขึ้นขนาดเท่าๆกันก็แสดงว่าเราจะได้เห็นธนาคารกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สามติดต่อกัน และนั่นก็หมายความว่าผมไปดูสถิติและประวัติศาสตร์ของแบงก์ชาติอเมริกาปรากฏว่าไม่เคยมีครั้งไหนเลยครับที่ขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องถึงสามครั้งติดต่อกัน และถ้านั้นเกิดขึ้นจริงนี่คือประวัติศาสตร์ตั้งแต่ตั้งธนาคารกลางสหรัฐเป็นต้นมาครับว่าขึ้นดอกเบี้ยแรงต่อเนื่องอย่างนี้ ทีนี้มุมต่อไปก็จะมองว่าอ่ะแสดงว่าดอกเบี้ยเริ่มนิ่งใช่ไหมเพราะ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องถึงสามครั้งติดต่อกันถ้ามองในแง่ตัวเลขใช่ครับเพราะแสดงว่าไม่มีครั้งไหนเลยที่จะสูงเกินกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่านี่เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ยังว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนั้นถึงจุดอิ่มตัวคำตอบคือยังไม่ใช่ครับ อย่าลืมนะครับว่านาทีนี้มันเกิดภาวะที่แปลกๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าขณะที่เงินเฟ้อก็พุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆการจ้างงานก็กลับพุ่งสูงตามทะยานขึ้นไป อัตราการว่างงานหรือการปลดคนเหมือนกับข่าวที่มีการบอกว่าปลดคนนู่นนี่นั่นก่อนหน้านี้ยังไม่ได้สะท้อนมาถึงจุดนี้เลยเพราะอัตราการว่างงานก็ยังต่ำลงมาอีก ขณะเดียวกันพอไปดูค่าจ้างเฉลี่ยรายชั่วโมงก็กลับเพิ่มขึ้นมาอีก ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ธนาคารกลางสหรัฐเขากำลังดูก็คือว่าดูสัญญาณว่าไอการขึ้นดอกเบี้ยสี่ครั้งติดในห้าเดือนผ่านมาตั้ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังไม่สามารถทำให้อะไรครับต้นทุนในการดำเนินกิจการของผู้ผลิต มีผลกระทบเกิดขึ้น สอง ถ้าไปดูฝั่งของผู้บริโภคทั่วไปล่ะยิ่งมีงานทำยิ่งได้รายได้และแถมรายได้จ่ายรายชั่วโมงเพิ่มขึ้นอีกตัวนี้ยิ่งเป็นตัวทำให้อะไรฮะ ภาวะเงินเฟ้อของอเมริกาก็จะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นั่นเองครับเพราะแสดงว่าไอ้เจ้าเครื่องมือดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่ขึ้นมาสี่ครั้งในห้าเดือนติดเนี่ยแทบจะไม่ทำให้เกิดภาวะของการชะลอตัวทั้งภาวะการจ้างงานค่าจ้างแรงงานและเงินเฟ้อเลยใช่หรือไม่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับเหมือนกับว่าธนาคารกลางสหรัฐปราบเงินเฟ้อไม่อยู่ ธนาคารกลางสหรัฐไม่สามารถจะทำให้ ชะลอ หัวใจของการขยายตัวทางเศรษฐกิจก็คือคนมีงานทำเนี่ยชะลอลงได้เลย เป็นเรื่องที่น่ากังวลแหละครับเพราะฉะนั้นผมยังคิดอยู่ต่อไปด้วยซ้ำไปนะครับว่าถ้าตัวเลขยังเป็นอย่างนี้กันอยู่คือการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยไม่ลงเลย การว่างงานยังดีขึ้นอีกแถมยังกล้าจ่ายรายชั่วโมงได้อีก มันก็ไปกดเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นยิ่งเงินเฟ้อยิ่งเพิ่มขึ้นถ้าอย่างนั้นแสดงว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยมันไม่ใช่แล้วล่ะครับอาจจะได้เห็นขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในครั้งใดครั้งหนึ่งในช่วงที่เหลือของปีนี้หรือไม่นี่เป็นโจทย์ใหม่ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า แปลว่าธนาคารกลางที่ไหน ในโลกใบนี้ต่างก็ต้องสร้างสมดุลทั้งเรื่องการจ้างงาน เงินเฟ้อจะต้องไม่แรงเกินไปเศรษฐกิจจะต้องขยายตัวคู่กันได้ด้วย นะสามตัวนี้นะครับที่จะเป็นสมดุลกันซึ่งขณะนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าในที่สุดแล้วธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะสามารถควบคุมเรื่องนี้ได้หรือไม่หรือแก้โจทย์ปัญหานี้ได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยนะครับ น่าสนใจและเป็นครั้งที่ยากอีกครั้งหนึ่งละ อย่าลืมนะครับว่าครั้งสุดท้ายกับที่จะประชุมกัน ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนั้นมีระยะเวลามากขึ้นกว่าช่วงรอบก่อนหน้านี้อีกสองสัปดาห์คือรอบก่อนหน้านี้แล้วก็ประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยมันมีเวลาเพียงแค่สี่สัปดาห์เท่านั้นที่เฟดเขาใช้ในการตัดสินใจแต่รอบนี้จะถ่างขึ้นถึงหกสัปดาห์เพราะฉะนั้น หกสัปดาห์นี้ได้เห็นไปแล้วคือหนึ่งตัวเลข จี ดี พี เศรษฐกิจอเมริกายืนยัน หดตัวทางเทคนิคเรียบร้อย สองตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรสูงกว่าที่คาดไว้มาก อัตราการว่างงานทำสถิติใหม่ดีขึ้นด้วย จ่ายค่าจ้างเฉลี่ยต่อรายชั่วโมงแถมจ่ายเพิ่มขึ้นอีกต่างหากนี่เป็นสองตัวเลขที่กดดันแล้วนะฮะนั้นอีกสี่ช่วงอีกสี่สัปดาห์ที่เหลือเนี่ยก็จะมีตัวเลขการจ้างงานตัวนี้ออกมาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะ การว่างงานก็จะมีออกรอบหนึ่ง การจ้างงานภาคเอกชนก็จะมีออกมาตัวเลขเงินเฟ้อก็จะมีตามมานี่แหละครับทั้งหมดเนี่ยนะที่มันจะเป็นตัวระหว่างทางที่เฟดต้องตัดสินใจต่อไป และนั่นเป็นเฟดคนแรกนะที่ออกมายืนยันว่า เห็นด้วยเธอเห็นด้วยเลยถ้าจะขึ้นขนาดของดอกเบี้ยไซส์พอๆกันก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สามที่ต่อกันเรื่องนี้น่าจับตาดูนะครับท่านผู้ชมครับ